สวัสดีครับอู่วอร์ นะครับห่างหายไปหลายวัน ในเรื่องของ อนุญาตและแบบการก่อสร้างของเรามันต้องแก้ไขนะครับ ตอนนี้เรามีใบอนุญาตเรียบร้อยในการ ผลิตสามล้อเพื่อการเกษตร แล้วก็ ใบ ควบคุมราคาสำหรับสรรพสามิตนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องเลย นิดนึง เวอร์ชันใหม่นะครับไอ้นี่ล่าสุดใหม่ล่าสุด มีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็ ดูแบบไม่รกรุงรัง ไล่เป็นข้อๆไปเลยนะครับ อย่างไฟเนี่ยงานไฟนี่เราพับทุกชิ้นนะครับงานพับทุกชิ้นเห็นไหมงานสดๆไม่มีการตัดต่อพับ เหล็กทุกชิ้นครับดัดทีเดียว สังเกตนะครับดัดทีเดียวไอ้นี่เราพูดถึงเรื่อง ผู้บริโภคลูกค้ามั่นใจได้ว่าแข็งแรง เหล็กเส้นเดียวดัดทีเดียวหมด นะครับเห็นไหม เรามีเครื่องปั๊ม เข้ารูปไปนะ โอเคแล้วก็ทุกอย่างเส้นเดียวหมด ไอ้นี่เป็นกาด เส้นนี้ก็ทีเดียว เหล็กเส้นเดียวทีเดียวหมด คอยเสีย มิโต้ ของรถเก๋งนะ สวยไหมครับเวอร์ชันใหม่ อ้าวนายช่างสวัสดีครับหน่อย ช่างปั้นจันเลิกจากโรงเรียนก็ไปช่วยวันละชั่วโมง เขาทำกับพี่สาว ตั้งสองคน ครับคุณภาพอู่วอร์เนี่ยคือจะพัฒนาไปเรื่อย เด็กไทยเราก็ไม่แพ้ ชาติใดๆนะครับ อย่างแผ่นนั่งเนี่ยที่ผมพับเนี่ย ใช่ไหมครับที่ผมพับเนี่ยก็ ให้มีสัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราทาสีพื้นก่อนประกอบ นะครับสีพื้นก่อนประกอบสีรอบเดียว เป็นสีรอบเดียว เห็นไหมครับลงล็อกพอดีเลย เราจะเชื่อมตรงนี้มีสันนิดนึง เน้นความแข็งแรงนะครับเน้นความแข็งแรง ไม่ผิดหวัง สวยงามครับสวยงามไม่ผิดหวัง เดี๋ยวนี้คิวเร็วขึ้นเยอะ นะฮะหยุดไปหลายวันเรื่องของใบอนุญาต แล้วก็เปิดได้ตามการปกติ สวยนะครับสวยต่ำ ขณะ เราใช้คานของญี่ปุ่นซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นคานอะไรอยู่ที่ว่า ลูกค้าเอาไปใช้งานประเภทไหนนะครับเอาไปใช้งานประเภทไหนแล้วบอกเรามาเราทำตามใบสั่ง ผมไม่ได้ใช้สเปคเดียวตลอดใช้ความเร็วใช้ความสวน ใช้คือที่ลาดชันต้องการเกียร์สี่เร็วเท่าไหร่ บอกจุดเกียร์สี่มาที่นี่ผมคำนวณให้ นะครับสวยงามครับสวยงาม สวยทุกชิ้น สวยทุกขั้นตอน ตรงนี้จะเป็นตาข่าย เป็นตาข่ายแล้วเบรกมือเนี่ย นะครับเบรกมือมีหมดเพิ่มเยอะครับเวอร์ชันใหม่เพิ่มเยอะด้วยราคาไม่สูงราคาคือเรื่องราคานี้อยากให้โทรมาคุยนะครับเรื่องราคาเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าสเปคลูกค้าต้องการยังไงบอกไม่ได้บอกแล้วเป็นคำถาม ที่ถามกันมาผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการไม่เหมือนกัน ไอ้เรื่องคานญี่ปุ่นคานอะไรผมก็บอกไม่ได้ว่าคานอะไรอีก ก็ต้องถามกันมาทางโทรศัพท์ใช้เวลานิดนึงนะครับการคุยกัน5 นาทีรู้เรื่อง ประจัดเอาแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่สำหรับ เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ พวกเครื่องมือการเกษตรเนี่ย12 โวลต์เยอะ ไดโวปั๊มน้ำแบตเตอรี่ไอหินเจียสว่านนี่เยอะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันพอ มันชาร์จพอนะครับเพราะว่าเราชาร์จเต็มเข้าไปแล้วเนี่ย พอชาร์จเต็มปุ๊บเนี่ยเหมือนกับน้ำเต็มถัง มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆของมัน โอเคครับผมโอเค เดี๋ยวเสร็จคันนี้เดี๋ยวจะตอน2-3 วันนี้น่าจะพ่นสีเสร็จ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สนใจโทรมาถามนะครับสวยงาม เหล็กชิ้นนี้ต่อเหล็กชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับเดินทั้งเส้นไม่มีรอยต่อ ดักไม่มีรอยต่อ นายช่างของเราคุณภาพแน่นอน เด็กมันนิ่งนะครับเด็กมือนิ่ง ผมก็60ละ สู้ไม่ได้ครับฝีมือ ก็เชื่อมสวยเห็นไหม เห็นไหมครับรอยเชื่อม ก็เชื่อมนิ่ง โอเคขอบคุณนะครับสำหรับติดตามชมคลิปอู่วออยู่ ยังไงก็ให้อู่วอบริการก็ ทักมานะครับเน้นคุณภาพแล้วก็เหล็กทุกชิ้นของเรา 90% เป็นเหล็กกาวไนท์ คือเหล็กกลมทั้งหมดอ่ะ แผ่นเหล็กพวกนี้ก็แผ่นเหล็กทั่วไป เหล็กกลมทั้งหมดครับเป็นกาวไนท์เหล็กเหลี่ยมทั้งหมดกาวไนท์ และแหนบคือแหนบใหม่ ส่วนผ้ายางนี้ครับ ตัดนะครับตัดไม่มีซื้อมาใส่แล้วตัด ไม่ต้องห่วงว่าจะเข้าล้อ ตัดทุกชิ้น ใช้ยาวครับใช้ยาว ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ